เจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุย การอยู่ในนั้นโอเคพอพี่เอิญเริ่มปรับตัวได้อะไรได้ก็เห็นว่ามีความน้อยอกน้อยใจอีกว่าทำไมที่บ้าน คุณพ่อไม่มาเยี่ยม
ก็เคย
เออ
มี
มันเป็นยังไงพี่เอิญตอนนั้น
มันมีอยู่รอบหนึ่งฮะปกติผมเข้าคุกรอบแรกเนี่ยพ่อผมไม่เคยทิ้งผมนะ
อืม
พ่อผมไม่เคยทิ้งไปทุกที่จนมารอบหนึ่งผมเข้าคุกไปเนี่ย พ่อไม่เคยมาเยี่ยมผมเลย
งั้นเราแวะตรงนี้นิดนึงพี่เอิญสิริรวมเข้ากี่รอบพี่
ผมเข้าคุกทั้งหมด6รอบ
หกรอบ
6รอบเลย
รอบละเท่าไหร่พี่
รอบละ3 ปี4 6 ปี3
เออ
ปี4 ปี6 6 ปีสะสมรวมๆกันไปเนี่ย
เท่ากับว่าก็คือคดียาเสพติดทั้งหมด
ทั้งหมดเลยคือผมเข้าคุก6รอบเข้าออกใช้ชีวิตอยู่ข้างในรวมๆแล้วนะ21
อืม
ปี 8 เดือนเลย
โห
ย้ายไปทั้งหมด7เรือนจำ ผ่าน
20 กว่าปีนี่เท่ากับชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย เรียนจะจบมหาลัยแล้วนะ
ครึ่งชีวิตผมเลย
ก็เท่ากับมหาลัยชีวิตพี่เอิญก็คืออยู่ในเรือนจำ
ใช่ไปนั่นนะไปอยู่นั้นคือชีวิตวัยรุ่นผมหายไปจากโลกเลย
อ่าอ่า
เข้าไปอยู่ในโลกหลังกำแพงข้างในอย่างเงี้ย
อืมอืม
หายไปเลยไปคือเอาง่ายๆผมไปโตในคุกนี่แหละไปเจริญเติบโตข้างในนั่นแหละ
อืม ก็ไปใช้ชีวิตในนั้นอะใช้คำนี้ก็แล้วกันแล้วอ่ะทีนี้วนกลับมาที่คุณพ่อไม่ทิ้งแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณพ่อไม่มาเลย
นะครับใช่ รอบหนึ่งพ่อไม่มาเลยผมก็รู้สึกแบบว่า
จ้ะ
พ่อไม่รักเราแล้ว
อืม
น้อยเนื้อต่ำใจเราติดคุกรอบนี้พ่อคงจะตัดหางปล่อยวัดเรา
อืม อ่า
ไม่เอาเราแล้วไม่สนใจเราแล้วอะไรเงี้ยจนผมมาคิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเงี้ยแต่เวลามีคนมาเยี่ยมผมอย่างเงี้ยมีใครมาเยี่ยมน้องมาเยี่ยมพี่มาเยี่ยมผมก็จะฝากก็จะถาม
อืม อืมว่าพ่อเป็นไง
พ่อเป็นไงเขาบอกพ่อเป็นไม่เป็นไร
อืม
สบายดีพ่อก็สบายดีไม่เป็นไรผมก็คิดเอาแล้วสบายดีแล้วทำไมไม่
อืม อืม ทำไมไม่มาล่ะเออก็เคยมากันอยู่ตลอด
อะไรประมาณนี้ ใช่ใช่ถามอะไรก็ไม่ตอบอะไรก็ไม่ตอบอะไรเงี้ย สุดท้ายพอผมเอาง่ายผมก็คิดไม่ดีกับเขาแล้วคิดไม่ดีกับเขาคือเขาไม่รักเราแล้วเขานู่นนี่นั่นสุดท้ายพอผมพ้นโทษออกไปรอบนั้นเนี่ยผมกะเซอร์ไพรส์ไม่บอกใครไม่บอกใครคือว่าไม่ให้ใครรู้เลย
อืม ก็คือพอปล่อยตัวปั๊บเนี่ยมุ่งหน้าเลย
กลับบ้านเพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์
จ้ะ
กลับไปถึงบ้านปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นคือพ่อผมเนี่ยนอนเป็นผักแล้ว นอนแบบว่านอนง่ายๆนอนรอความตายแล้ว หลายโรคแล้วคือวัณโรคเบาหวานนู่นทุกสิ่งอย่างพ่อผมนอนแบบ ไม่
ก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วตอนนั้น
ได้แล้วอะไรประมาณนั้นผมกลับไปเจอเนี่ยโอ้โหจิตใจผมนี่แบบโอ้โห ผมก็เข้าไปไหว้เขานะเขาก็ลูบหัวผมเลยบางคนก็บอกว่าที่พ่อมึงยังอยู่เนี่ยเขารอมึงนั่นแหละ
อืม อ่า
เขารอมึงกลับมานั่นแหละ
จ้ะ
สุดท้ายพ่อผมก็ไปโรงพยาบาลประมาณสัก22 วันแล้วก็
เสียชีวิตไป
เสียชีวิตไป
โหอย่างงี้พี่เอิญย้อนไหม ย้อนไปช่วงที่เราน้อยเนื้อต่ำใจตีอกชกตัวว่า
อืม
ทำไมเขาทิ้งเราวะเขาไม่รักเราแล้ว
ใช่ผมก็ไปคิดย้อนไปอย่างนั้นว่า
อืม
เราไม่รู้ไงด้วยความที่เราไม่รู้เราก็เลยไม่คิดไม่ดีกับเขาถ้าเรารู้แต่แรกเราอาจจะคิดดีๆกับเขาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เขาที่คนที่เขาตัดสินใจไม่บอกผมเพราะเขาไม่อยากให้ผมเป็นทุกข์
เพราะลำพังอยู่ข้างในเนี่ยมันก็ทุกข์มากพออยู่แล้ว
ใช่ไม่อยากให้ผมเป็นทุกข์เขาเลยไม่อยากจะให้ผมรับรู้สิ่งนี้อะไรประมาณแต่ความจริงถ้าให้ผมรู้อาจจะดีกว่าได้ทำใจผมออกมาพ้นโทษมาเจออย่างนี้เราก็ช็อกนะ
จ้ะ อืม อ่าใช่ใช่
คือแบบโอ้โหทำตัวไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้คิดลบไว้ซะเยอะเลยอ่ะอืม
คิดลบไปซะเยอะเลยเงี้ยแทนที่เราจะไปคิดให้กำลังใจเขาคิดบวกกับเขาเป็นบุญกุศลกว่านี้อะไรประมาณนี้
อืมอ่ะก็ผ่านเรื่องที่มันยากเย็นออกมาทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนก็คงสงสัยเจ๊ก็สงสัยแล้วก็อาจจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คือ ติดคุก6ครั้ง7ครั้งเนี่ยทำไมมันถึงกลับไปอีกอะพี่เอิญในสิ่งนั้นๆที่มันเกิดขึ้น
อ๋อ คือตอนนั้นความคิดผมนะติดคุกรอบแรกเนี่ย มันยอมรับว่ามันยากลำบากมากชีวิตตอนนั้นนะตอนที่อยู่นะ
อืม จ้ะ
โหมันเป็นอะไรที่ลำบากเข็ดความรู้สึกตอนนั้นเข็ดหลาบไม่เอาแล้วเว้ย
อืมอืม
ไม่ไหวแล้วเว้ยแต่พออยู่อยู่ไปอยู่อยู่ไปใช่ไหมเริ่มอยู่ได้เริ่มปรับตัวอยู่ได้เริ่มเข้าใจว่าคุกมันเป็นอย่างนี้เว้ย
เออ ไปชินซะแล้ว
ไปชินซะละพอพ้นโทษออกมาจากที่หลาบจำมันกลายเป็นไม่กลัว
อืม อ๋อเหมือนกับว่าเรารู้แล้วว่าเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
มันจะเป็นแบบนี้ผมคิดว่าออกมาถ้าเรายังเดินหน้าต่อบู๊ต่อสีดำต่อเต็มที่ก็แค่ติดคุก
ก็เหมือนเดิมที่เคยผ่านมาแล้ว
ใช่ติดคุกก็แค่นี้เองแค่ผมคิดอย่างนี้ไปมีความคิดอย่างนี้
วิธีคิดตอนนั้นเป็นแบบนั้น
ใช่ใช่ไปคิดได้แค่นั้น
มันก็เลยทำให้
มัน
ต่อเนื่องมายาวเลย
ใช่มันยังวนเวียนอยู่ในวัฏจักรเขาบอกคนติดคุกเนี่ยมันไม่ใช่คนเก่งคนที่ติดคุกบ่อยๆมันไม่ใช่คนเก่งมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องมาอวดศักดาอะไรเลย
อ่า
มันเป็นความไม่รู้ความโง่เขลามากกว่าในความคิดนะติดคุกบ่อยๆแต่คนที่ติดคุกบ่อยๆบ่อยๆจริงๆแล้วมันคือคนที่มันไม่กลัว
อ่า
มันไม่กลัวคุกมันไม่กลัวตัวเองจะเดือดร้อนมันไม่กลัวญาติจะเดือดร้อนมันไม่กลัวความเสียหายมันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ก็อาพูดกันง่ายๆถ้าให้เป็นข้อคิดก็คือเป็นคนเห็นแก่ตัวแหละ
เห็นกับตัวคือมันไม่กลัวมัน
ไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นครอบครัวจะเป็นไงช่างมัน
ไม่สน จะเป็นไงครับมันครอบครัวจะเดือดร้อนตัวกูเป็นไงช่างมันอะไรประมาณนี้เป็นคนอยู่ได้มันเป็นความคิดแบบนี้คิดผิด
เพราะกูอยู่ได้ อืม ณวันนั้นก็คือคิดผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องๆหลายคนที่กำลังเดินเส้นเก๋าโจนะ
คิดผิด ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่พี่
อันนี้ 21ปีนะ
6 รอบเนี่ยกว่าผมจะมาคิดได้คิดดูเลยเข้าออกเข้าออกคือไม่มีความคิดที่จะเดินออกจากจุดนั้นไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อ่าฮะ จ้ะ
มันก็มีนะช่วงแรกๆออกมาพยายามจะดีแต่สังคม
อ่า
ก็ไม่ได้โทษเขา
ก็คือสิ่งแวดล้อมที่เราเจออ่ะมันก็เดิมๆที่เราเคยผิดพลาดนี่แหละ
อ่า ใช่สิ่งแวดล้อมก็เดิมไอ้สังคมที่ดีๆเขาก็จะเหยียดเรา
ก็ไม่เอาเราอีก
จะไม่เอาเราอีกเราก็เลยมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ
อ่า
กูจะดีก็เหมือนจะไม่อยากให้กูจะไม่ค่อยต้อนรับกูสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
ไม่ให้ที่ยืนกู
ไม่ที่ก็กลับไปยืนที่เก่า กลับไปยืนที่เดิมๆที่เดิมๆมันรู้สึกมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ก็ไปยืนที่เดิม เออแต่คำเนี้ยมันเป็นหลายคนนะพี่เอิญแม้แต่ว่าคนที่ไม่เคยติดคุกก็ตามนะบางคนรู้สึกอยากจะทำดีอ่ะแต่เจอไอ้คนที่คิดว่าเขาดีอะเหยียดหยาม
อืม ใช่ใช่มันจะเป็น
งั้นกูไม่ต้องดีก็แล้วกันมันมีคนแบบนี้อยู่
มันมีจริงๆช่วงเปราะบางนิดนึงสภาพจิตใจมันไม่เข้มแข็งพอแม่งดูถูกกูนะกูนี่ดีกว่า
อ่าใช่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  เบนเข็มเลย
ใช่ใช่
แล้วทำไมถึงคิดได้พี่
ผมมาคิดได้ตอนรอบหลังๆแล้ว
อืม
ตอนเริ่มโตขึ้นเริ่มเข้าคุกบ่อยๆเริ่มเห็นอะไรหลายๆอย่างมันสอนเราในเรือนจำเริ่มอย่างสมมติเราเข้าคุกตอนเด็กเราเห็นรุ่นพี่คนเนี้ยแม่งโคตรเท่
อ่า
แม่งโคตรเฟี้ยว
มันยังมีความเชื่อแบบนั้นอยู่
เราอยากเป็นอย่างนี้
จ้ะ
พอเราเข้าไปเรื่อยๆพอเราไปเป็นอย่างนี้แล้วเราได้อะไรเราก็ได้แค่อยู่แต่ในเนี้ย
อ่าก็เก่งแต่ในนั้นอ่ะ
มันก็ไม่ได้อะไรจนมาวันหนึ่งไอ้รุ่นพี่ที่โตๆเจ๋งๆเก่าๆเนี่ยมันก็เริ่มแก่ลงแก่ลงแต่มันก็ยังไม่เลิกติดคุกไง
อืมอืม
มันก็ยังติด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลิกไม่ได้
ใช่
ติดมันมีแต่จะปล่อยตัวหรือมันติดต่อ
<laughs>
เลิกไม่เลิกติดคุก
มันก็ยังวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนี้
โอเค
จนวันหนึ่งผมมาเจอในยุคที่มันแก่มากๆมันก็เริ่มโดนเด็ก
อ่าหมดสภาพแล้ว โอ้เด็กเล่นแล้วทีนี้
เล่นละเราก็เลยมองตัวเองว่าสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าเรายังเลือกเดินทางเนี่ยเราจะมาคิดมาเก๋ามายิ่งใหญ่ในคุกปลายๆเราก็จะเป็นสภาพนี้
ข้ามหน้าแล้ว อ่าเขาหมดสภาพ
มันก็เลยเป็นภาพสะท้อนเราว่าถ้าเราเดินยังอยู่ในวงการนี้มันก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม
บวกกับอะไรหลายๆอย่างด้วยช่วงหนึ่งผมเริ่มโตเนี่ยลูกชายผมเริ่มโต
จ้ะ
ผมเริ่มคิดว่าถ้าผมยังเป็นแค่คนเสพยาขายยาเนี่ยแล้วผมจะไปสอนใครได้ผมจะไปสอนลูกได้ยังไงจะไปสอนใครได้จะไปเป็นแบบอย่างอะไรให้ใครเขาได้
อืม อ่า จ้ะ
แล้วก็กลายเป็นแค่ไอ้ขี้ยาคนหนึ่งไม่มีประโยชน์
อ่าไอ้ขี้ยาไอ้ขี้คุกที่เขาเรียกกัน
ใช่ส่วนไอ้ที่ผมเลิกขายเนี่ยผมมาพบสัจธรรมคือเมื่อก่อนผมมาขายยาแล้วก็ติดคุกขายยาแล้วก็ติดคุก
ก็วนอยู่อย่างเงี้ย
จะบอกกับตัวเองเสมอพลาดเวลาติดคุกแค่กูพลาด
อืม
กูพลาดนิดเดียวกูเกมกูพลาดกูเกมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่วัฏจักรอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ผมมาพบสัจธรรมอย่างหนึ่งคือว่าสมมตินะสมมติรอบนี้ผมออกมาผมเอาอีกผมขายยาอีกผมก็ไปเบิกงานใช้คำว่าเบิกในวงการ
อืม อ่า
เบิกงานมาสักเอา10ขีดนะสักโลหนึ่ง10ขีดอ่ะคนนี้เอาไป1ขีดคนนี้เอาไปขีดคนนี้เอาไปขีดคนนี้ไปจนครบ10ขีดอ่ะนี่คือหน้าที่ผมมีแค่นี้
อืม อ่า
เบิกงานมาแล้วจ่ายงานไปแต่ถามว่าไอ้คนที่รับงานผมไปเนี่ยไอ้10คนเนี่ยมันจะเคลียร์เงินผมครบทุกคนไหม
อืม
เนี่ยเริ่มมีคำถาม แล้วทุกครั้งที่ให้ไปอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ผม
อ๋อ ก็ไม่ครบจริง
ไม่เคยครบจริงๆต้องมาทะเลาะกับเนี่ยวุ่นวายอยู่อย่างเงี้ย
ๆอ่า
ถามว่า10คนที่เอางานผมไปเนี่ย คิดว่าถ้ามันเกมเนี่ยมันจะไหลหาผมไหม
อ่าก็ชัวร์
ชัวร์อยู่แล้วไหลเป็นน้ำก๊อกเลยทุกครั้งที่ผมติดคุก
ชัวร์อยู่แล้ว ไหลเป็นน้ำก๊อก
ทุกครั้งที่ผม
เพราะโดนซัดตลอด
อย่างนี้ตลอดเลยเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วผมคิดว่าถ้าออกมาผมยังทำอีกมันก็จะไปเล่นรับบทละครอย่างนี้
อืม มันก็วนอยู่อย่างเงี้ย
ก็วนอยู่อย่างนี้ก็เข้าคุกแบบเก่าก็เป็นอย่างนี้
อืม อ่าก็เลยคิดได้
คิดได้ก็เลยไม่เอาละ
แล้วที่สำคัญก็คือมีลูกด้วยแล้วลูกเริ่มโตก็เลย
มีลูกลูกเริ่มโตเราก็เลยเราไม่ค่อยได้ดูแลลูกด้วย
จ้ะ
แต่อย่างน้อยเราเป็นแบบอย่างให้ลูกก็ยังดี
สักหน่อยก็ยังดี
ไม่ดีเอาสิ่งที่เราผิดพลาดมาตรงนี้มาให้เรียนรู้ตรงนี้ยังดีกว่าอะไรประมาณนี้
อ่า สุดท้ายก็ออกมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเหมือนเอิร์น
ปกติดีกว่า
วัดใหญ่ในสมัยก่อนอายุ18ก็ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วตอนนี้ออกมาอยู่ข้างนอกนี่นานแค่ไหนแล้วพี่เอิร์นจ๋า
ใช่ใช่ ปีนิดๆฮะ
ปีนิด
สักปี3 เดือน4 เดือนแค่นั้นเอง
ๆเท่ากับว่าตลอดระยะเวลาปีกว่าๆตรงเนี้ยที่ออกมาเนี่ย พี่เอิร์นก็ปรับตัวเลยนะ
ปรับเลย
เพราะว่าเจ๊ก็เห็นพี่เอิร์นอยู่ในช่องใน YouTube ของหลายๆคนรวมไปถึงล่าสุดที่โด่งดังเป็นกระแสมากๆเลยคือกับพี่หลังพระนคร
อ๋อครับผมครับผม
ใช่ไหม
ครับครับ
อันนี้มีอะไรจะพูดถึงผู้ชายคนนี้ไหมหลังพระนคร
หลังพระนครเนี่ยตอนแรกผม
เคยเจอกันข้างในไหม
ไม่เคยเพราะอยู่คนละเรือนจำอยู่คนละเรือนจำแต่ผมได้ยินชื่อเสียงเขามานานแล้วตั้งแต่ตัวผมอยู่ในเรือนจำนี่คืออดีตนักโทษคนหนึ่งที่ออกสู่โลกภายนอกแล้วมีคนยอมรับเป็นที่ยอมรับเริ่มเป็นที่ยอมรับคือผมไม่ได้มองเขาว่าเป็นนักโทษที่โด่งดังเป็นที่ยอมรับผมมองเขาเป็นนักโทษคนหนึ่งที่พยายามจะทำให้นักโทษอีกหลายๆคนเนี่ยเป็นที่ยอมรับเหมือนเขาอะไรประมาณนี้
อ๋อ จ้ะ ก็ อ๋อคือเขาเป็นนักโทษที่ออกมาสู่สังคมได้สังคมยอมรับ
ใช่
นี่คือเป็นต้นแบบแล้วกัน
ต้นแบบคือว่าเขาก็ต่อสู้
กับนักโทษที่เขาก็ต้องสู้เยอะ
เขาก็ต่อสู้เขาก็ฝ่าฟัน
อ่า
เขาก็ทำจนตัวเองมายืนอยู่ตรงจุดนั้นได้อะไรประมาณเนี้ยจนมาวันหนึ่งผมมีโอกาสได้เจอเขาเพราะเขาติดต่อผมมาจากที่เขาไปเห็นผมออกช่องนั้นช่องนี้ก็ติดต่อผมไปก็มาคุยกันพอคุยกันไปคุยมาเคมีมันตรงกัน
จ้ะ อืม จ้ะ ถูกคอ
ทุกอย่างมันตรงกันหมดคือเขาเป็นคนไม่กินไม่เที่ยวไม่ดื่มเขาเป็นคนรักครอบครัว
จ้ะ ใช่
ผมก็เป็นคนไม่ค่อยไปอย่างนั้นสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แล้วผมเขาบอกว่าผมมาเป็นคนที่คิดถึงเพื่อนเสมอ
อ่า
อย่างผมพูดกับเขาปุ๊บผมยังมีเพื่อนเพิ่มมาอีกคนสองคนคือในระหว่างที่ผมกำลังจะเดินหน้าต่อไปผมก็พยายามพาเพื่อนเพื่อนไปด้วยเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
คือมันคล้ายๆกันเหมือนกันหลังๆเขาจะมีรายการนชไม่ทิ้งกัน
ใช่ใช่เขาจะไปช่วยเหลือ
คือในระหว่างที่เขา ใช่เขาจะช่วยเหลือมันเหมือนอะไรเงี้ยคล้ายๆกันเคมีตรงกันทุกอย่างตรงกันหมดก็เลยทำงานร่วมกันได้ไปด้วยกันอย่าง
อืมอืม อ่า
แบบไปด้วยกันอย่างด้วยดีไปด้วยกันด้วยดี
ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเข้าอกเข้าใจกัน
ครับผมครับ ครับผม
แล้วพอทำงานปุ๊บก็ได้รับผลตอบรับที่ดีด้วย
ครับผม
ก็ ฟังเพลินๆกับพี่เอิร์นวัดใหญ่
เข้าใจครับผม
ทุกวันนี้เนี่ยคอนเทนต์นี้ของพี่หลังพระนครเนี่ยยอดคนดูเกินหลักล้านไปแล้วนะ
ได้
เฉพาะใน YouTube นะนี่ไม่รวมไอ้ที่เขาไปตัดใน
ครับผม
TikTok ใน Facebook อะไรที่เขาไปที่ไม่ใช่ช่องพี่หลังแล้วไปตัด
อ่าใช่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 
ลงกันเองอีกนะ ก็ถือว่ากลับมาสู่สังคมได้อย่างเต็มภาคภูมิเจ๊ขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกัน
โอ้ขอบคุณมากครับ
แล้วก็เอาใจช่วยพี่เอิร์นให้แบบอยู่ในทิศทางนี้ต่อไป
ครับผมครับผม ครับครับ
เพราะล่าสุดก็มีกระแสว่ามีหลายคนผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงก็ไปโพสต์ชื่นชมพี่เอิร์น
อ๋อครับเคยเห็นอยู่มีโพสต์มีอะไร
เป็นไงชื่นใจไหมกับสิ่งนี้
เกินชื่นใจมันเกินคาดมันความรู้สึกมันเกินตรงนั้นมันเกินผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าคนในวงการบันเทิงหรือจะเป็นข้าราชการหรือจะเป็นตำรวจหรือจะเป็นอะไรเงี้ยเขาชื่นชอบเราอ่ะโดยที่เราแบบว่า
อืมอืม จ้ะ อืม
เราแบบมันไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้จากเมื่อก่อนเนี่ยผมกับตำรวจนะ
อ่า
เป็นปรปักษ์เป็นของแสลง
เห็นแล้วขนลุก
ใช่เห็นแล้วต้องเดินหนีตรงไหนมีตำรวจตรงนั้นไม่มีผม วันใดที่ได้เจอกันวันนั้นคือผมสิ้นอิสรภาพคือสิ่งที่ผมไม่อยากเจอ จนผมจะมีโอกาสได้ถ่ายรูปกับตำรวจก็ต่อเมื่อถ่ายรูปพร้อมของกลาง หรือไม่ถ่ายรูปโดยมีป้ายข้างหลังแล้วผมถือป้ายเลยนี่คือนี่มีโอกาสที่ได้ถ่ายรูปกับตำรวจจะมีแค่นี้
อ่าอ่า
แต่มาล่าสุดตอนหลังเนี่ยผมมีตำรวจขอถ่ายรูป
นี่
เป็น FC อะไรเนี่ยความรู้สึกผมแบบไว้เราควรรักษาตรงนี้ไว้
อ่า อืม
หรือขั้นตอนที่ผมเข้าไปเป็นวิทยากรตามโรงเรียนต่างๆหรือในเรือนจำเนี่ยทุกคนให้ความต้อนรับครูบาอาจารย์
จ้ะ
นักเรียนให้การต้อนรับเราให้อะไรเราตรงนี้ให้เกียรติเราอ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าเราควรต้องรักษาตรงนี้ไว้
อ่า
เราควรต้องรักษาตรงนี้ไว้รักษามาตรฐานรักษาความเป็นนี้แล้วทำให้มันดีกว่านี้ได้ก็เราก็จะทำอะไรประมาณนี้
อืม แล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นตัวอย่างอ่ะเป็นสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วก็ช่างมัน
ใช่ครับ
วันนี้เรากลับเนื้อกลับตัวได้กลับมาอยู่ในสังคมได้อย่างแบบมั่นใจแล้วก็ได้รับเกียรติด้วย
ครับผม ครับผม
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงอะไรก็ว่าไปขอให้พี่เอิญก็ดำเนินเส้นนี้นะพี่นะ
ครับผมครับ
ไปเรื่อยๆเพราะว่าแกเป็นคนเล่าอะไรสนุกมากเลยเล่าอะไรสนุกมากเลยทีนี้พูดถึงการออกมาเงี้ยมันเคยมีไหมว่าประเภทที่คนที่เคยรู้มือกันอยู่อะเฮ้ยเอิญ
อืม
อีกหน่อยเพื่อนสักนิดนึง
มีอยู่แล้ว
เออ
<laughs> มีอยู่แล้ว
แล้วเราตัดสินใจยังเราทำยังไงเพราะมันก็ยากนะ
นั่นคือ ทุกครั้งที่ผมออกจากเรือนจำจะเป็นอย่างนั้นบางรอบถึงกระทั่งบางรอบนะตัวผมยังอยู่หน้าเรือนจำเพิ่งก้าวขามาเนี่ย
อืม
พอจับโทรศัพท์ได้โทรศัพท์มาแล้วพี่ผมเบิกมาแล้วนะพี่มารับเลยพี่ผมเบิกมารอพี่เลยคือตัวเราเพิ่งออกจากคุกเนี่ยเอาคุกมาให้เราอีกแล้ว
เออ
แล้วเราก็จะแบบว่าในยุคนั้นก็คือเอามาเอาดิก็เอาอยู่แล้ว
คือกูเพิ่งพ้นประตูเรือนจำมาเนี่ย
เออ
พอเสียบคนญาติไปรับโทรศัพท์ใส่มือ
โทรศัพท์ปุ๊บ ทักมาเลยโทรมาเลยไอ้พี่ออกแล้วเหรอผมเบิกงานไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วรอพี่เลย
มาเลย
นู่นนี่พี่มารับเลยไม่รับผมเดือดร้อนนะ
เออ
แล้วมึงไม่คิดว่ากูจะเดือดร้อนบ้างเหรออะไรประมาณนี้ ก็มันก็ตามน้ำไปก็คือเป็นไปตามขั้นตอนแบบเก่าในยุคนั้นจะเป็นงั้นทุกครั้งที่ผมเพื่อนผมอ่ะ
อืม
<coughs> จะมี แนวสีดำก็ยังมีอยู่แต่มันก็คือเพื่อนมันคือเพื่อนเราจะไปตัด
จ้ะ อ่า ก็ไม่ยุ่งกันในทิศทาง
ก็ ในทิศทางจะไปตัดเพื่อนตัดฝูงก็ไม่ได้ถูกไหมแต่คือว่ามันก็คือเพื่อนแต่ว่าในเส้นทางมันก็วิถีมันก็เรื่องของมัน
อ่า
เราแค่พยายามไม่ไปยุ่งไปเกี่ยวอะไรประมาณ
ก็คือทางมึงเป็นอย่างนั้น
อืม
ตอนนี้ทางกูเป็นอย่างนี้แล้วนะเพื่อน
ใช่ แต่เพื่อนบางคนมันเข้าใจมันก็จะไม่มาอะไรกับเรา
อ่าก็ไม่มายุ่งแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ก็ถือว่าผ่านจุดนั้น
อืม
ก็อย่างที่บอกเพิ่งออกจากคุกมึงเอาคุกมาให้กูอีกแล้ว <laughs> ไอ้กูพ้นประตูคุกสัก2-3 โลได้ไหมวะเออก็ยังดีนะ
นิดนึงเอง ยังไม่โอ้อยู่หน้าเรือนจำโทรมาแล้วเลย
<laughs> ทีนี้ สิ่งที่เข้าไปอยู่ข้างในพูดถึงเรื่องฟุตบอลกันบ้างพี่เอิญจ๋า
อ๋อฟุตบอล
เมื่อกี้คุยกันก่อนเข้ารายการพี่เอิญบอกว่าเขาเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วลูกชายชื่อ
ครับผม ชื่อแมนยูครับ
ตัวนี้ลูกมีปัญหาเรื่องการโดนล้อไหมตรงนี้
เป็นมาตั้งสักระยะแล้ว เหมือนมีปมด้อยซึ่งตัวผมก็เป็น
โดนด้วย
ทุกวันนี้ผมจะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วนะผมบอก
<laughs> เข้าไปอยู่ข้างในตั้ง20 กว่าปีอะพี่เอิญดูฟุตบอลยังไงพี่
ฟุตบอลข้างในเนี่ยบางครั้งก็จะมีแวบๆจากจอทีวีแต่ผมอยู่ในยุคที่คุกมันเป็นเท็กซัส
เออ อืม เท็กซัส
เท็กซัสยุควันนี้เขาเรียกยุคนี้เขาเรียกเรือนจำสีขาวเมื่อก่อนคือเท็กซัสไม่มีขื่อมีแป
อ๋อ ก็คือยุคตื่นทองแบบว่า
เป็นโลก
อะไรก็ได้
เป็นโลกของข้างในความมืดข้างนอกคนไม่รู้หรอกมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยในยุคนั้นนะยังเป็นเท็กซัสมันก็จะมีของต้องห้ามเข้ามา
จ้ะ
วิทยุซาวเบ้าในยุคนั้น
อ่า
MP3 MP4 ก็อาศัยฟังเอา
อ่า
ฟังแล้วใช้จินตนาการอย่างสูงส่ง Sport Radio คู่ไหนเตะฟังไม่ได้ฟังอย่างเดียวมีการพนันเกิดขึ้นด้วย
<laughs> เออเออ มีการกากันด้วย
ใช่เยอะแยะในยุคนั้นเริ่มจากการฟังก่อน จนผมก็เข้าไปถึงผมอยู่แต่ในเรือนจำเอาง่ายๆอยู่ทุกยุคทุกสมัยจนไปถึงยุคของสมาร์ทโฟน
อืม
มีภาพประกอบแล้วทีนี้
อ่า
เราสามารถดูบอลได้
อ่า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 
อะไรประมาณนี้ดูบอลเชียร์บอลได้อะไรประมาณ
แล้วเราสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากไหนอะพี่
ก็มันมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว
ก็ต้องหลบเลี่ยงกันอย่างนี้
ใช่ใช่บางทีก็มีที่ตัดสัญญาณแต่มันตัดไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเน็ตบ้านเราแรง
อืม <laughs> ใครใครที่มีปัญหาบ่นเครือข่ายอยู่นะนี่ยืนยันแล้วนะจากคนหลังกำแพงนะ
แรง ขนาดผมติดบนเขายังเน็ตยังมาถึงได้
ก็คือได้ดูผ่านทางสมาร์ทโฟนแล้ว
ได้เริ่มได้ดูได้ก็การมี
อืม
ในคุกเนี่ยเขาจะมี ความค่านิยมอย่างหนึ่งคือสวมใส่ชุดกีฬาฟุตบอลใครรักทีมไหนมีทีมนั้น
อ๋อ
นี่คือความเท่ของในเรือนจำมันจะเป็นอย่างนั้นมีชุดบอลใส่
เออมันต้องเท่เนาะเพราะว่า คนเป็นพันคนน่ะแต่ว่าเราแสดงตัวว่าเอ้ยกูแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนยูไนเต็ด
ใช่ใช่ ใช่ใช่พวกบ้านใหญ่จิกโกซามูสบู่ฟอกหมาทั้งหลายจะมีใส่จิกโกพวกขาใหญ่ๆจะมีใส่คนเฟี้ยวๆนั้นถึงจะมีชุดบอลใส่
อ่าอ่า อ่า
ไออารยธรรมตรงนี้ผมว่าน่าจะมาจากเรือนจำคลองเปรมนะเพราะลงคลองเปรมนั่นศิวิไลที่สุด
อืม อ่านั้นใหญ่สุดละ
ใหญ่สุดเขาจะมีความนิยมเนี่ยเอาเสื้อฟุตบอลมาใส่แล้ว ก็ถ่ายทอดก็มาไปหลายๆคุกเนี่ยเขาจะใส่ชุดบอลใครทีม
อืม ก็เป็นค่านิยมไป
ใช่ใครเชียร์ทีมไหนก็ใส่ชุดนั้นก็จะเท่กัน
อ่าอ่า
อย่างล่าสุดอยู่เรือนจำพิเศษธน
จ้ะ
ผมนี่แมนยู
อ่า
ก็ต้องดูด้วยว่าขาใหญ่แมนยูได้ไหม
<laughs> อ่า
ถ้าอยากขาใหญ่แมนยูด้วยเราก็จะเดินกันไปอย่างสะดวก
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นลิเวอร์พูลหรือเป็นทีมอื่นนี่
ขัดหูขัดตาหน่อยอะไรประมาณนี้
อ่าขัดข้องหมองใจกันแล้วทีนี้
แล้วเพื่อนผมมันเป็นขาใหญ่
อ่า
มดเอ็กบางแคเนี่ยยุคสมัยหนึ่งเขาเป็นขาใหญ่แล้วเขาคับแดนมาก
อืม อ่าอ่า
ทุกคนให้ความเคารพรักเขาและย่ำเกรงเขา
อ่าอ่า
วันใดวันหนึ่งถ้าแมนยูเขาแพ้ถ้าลิเวอร์พูลเขาฟอร์มดีอย่าใส่ชุดลิเวอร์พูลให้เขาเห็น หรือถ้าไม่ให้เขาเห็นผมนี่แหละจะเป็นคนไปบอกไอเด็กคนนี้มันใส่ชุดลิเวอร์
อ๋อ แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรถ้าเกิดมันมีคนเห็นอย่างนี้เกิดขึ้น
ผมก็จะสะกิดบอกมันเอ็กมันใส่ชุดลิเวอร์
โอ้ยเราขี้ฟ้องเหมือนกันนะเราอะ
ผมหมั่นไส้มันฟอร์มดี ผมก็ต้องหาวิธีแก้แค้นเพราะเวลามันเกทับบัฟโหลดผมเนี่ยมันคุย
โอ้โหมันเอาเราเต็มเลย
ใช่มันพูดเราใส่ไฟจนเราทนไม่ไหว
นะ
โต้กับมันไม่ได้เรื่องฟุตบอลก็คือเรื่องฟุตบอล
เออก็ผลงานมันชัดเจนอยู่แล้วสู้ไม่ได้
คนละเรื่องใช่ผลงานใช่สู้ไม่ได้ไง
อืมก้มก้มหัวยอมรับแต่ว่ากูมีลูกพี่มีเพื่อนกู
แต่ ใช่กูมีเพื่อนกูเป็นขาใหญ่มึงเจอกูแน่
เออ
พอวันไหนมันใส่ชุดลิเวอร์หล่อๆผมก็อย่าไปสะกิดหมดเอ็กเอ็กดูมันใส่ชุดลิเวอร์เกินเบอร์แล้วมันใส่
อ่า อ่า อ่า
เดินโยกแล้วเนี่ย ไปเรียกมันมา
อ่า
ส่งเด็กไปเรียกมานี่พี่เอ็กเขาเรียกอ่ะ
อ่า
ไม่ครับพี่เอ็กเอ็กเขาทุบมึงใส่ให้ <laughs> หอมปากหอมคอ
อ่ะคือ
ทุบฮะใส่ได้แต่อย่าใส่ให้เห็น
พอให้ได้ท้วม เออ
มึงจะใส่อย่าใส่ให้เห็นเดินผ่านนี้ต้องถอด
เออ อ่าถ้าใส่ให้เห็นนะมึงโดนทุบ
โดนทุบแน่นอนอย่าใส่ให้เห็นจะเป็นประมาณนี้เดชบุญมีเพื่อนเป็นขาใหญ่
เออ รอดไป
รอดไปถ้าไอเอ็กมันลิเวอร์พูลผมก็คงจะโดน อะไรประมาณนี้
โดน เพื่อนเพื่อนนายโดนเราเหมือนกันนะเออ
ใช่อะไรประมาณนี้
กลายเป็นว่าโอเคดูฟุตบอลข้างในเขามีเตะฟุตบอลใช่ไหมพี่เอิญ
มีครับเป็นฟุตซอล
อ๋อ
เป็นฟุตซอลเตะกันแล้วแต่สถานที่ผมว่าคนข้างในบางคนเก่งๆก็เยอะนะฟุตซอลเล่นดีมากแล้วเขาเล่นแบบตั้งใจมากเล่นแบบ
อ่าอ่าอ่า อืมได้เป็นนักกีฬาจริงๆเลยอ่ะ
เล่น แบบจริงๆจังๆเล่นแบบจริงๆจังๆเล่นแบบถ้ามีเดิมพันก็ใส่กันแบบระห่ำเลยใส่เตะกันดูเดือดมากในเรือนจำมีการแข่งกันเมื่อก่อนก็มีจัดการแข่งขันด้วย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
กีฬาแดนสามัคคีทุกวันนี้ไม่มีแล้วก็จะมีมวยมีเปตองตะกร้อและฟุตซอล
จ้ะ อ๋อ ก็เหมือนกีฬาสีในโรงเรียนแต่ว่าเป็นข้างใน
ใช่โอ้นี่เป็นกีฬาระดับในเรือนจำต่อเรือนจำเลยนะใช่ใช่ในยุคนั้นสร้างช้างเผือกเยอะแยะมากมายส่วนมากจะมาจากมวย
ยิ่งใหญ่มาก อ๋อ เออใช่ใช่เพราะว่าเจ๊ล่าสุดเมื่อกลางปีก่อนไปคุยกับพี่เอ็มคนตัวลาย
นั่นแหละนั่นแหละเขามาจากกีฬาแดนสามัคคี
เขาก็เนี่ยและเขาก็ได้พ้นโทษจากการที่เขาทำดีเนี่ยนะจากการเป็นนักกีฬานะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ใช่ทุกวันนี้นโยบายนี้ไม่มีแล้วเสียดายมากเสียดายมากนักโทษมาเลยไม่ได้แสดงความสามารถ
อืม เออจริงๆคนอยู่ข้างในเยอะเนี่ยมันน่าจะมี
ใช่ อืม
เนาะก็เป็นนโยบายที่ดีนะ
ใช่ใช่ และข้างในเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรใดๆมันไม่มีมันต่อสู้นักกีฬาในคุกเนี่ยมันต่อสู้เนี่ยมันฝึกฝนมันมุ่งมั่นทุกสิ่งอย่างมันมีความมุ่งมั่นมากกว่าคนข้างนอกอีก
อ่าใช่ใช่เพราะว่าด้วยทางเลือกเขามีไม่มาก
ใช่ มีไม่มากมันมุ่งมั่นด้วยเสียดายเสียดายว่าตรงนี้เขาไม่สานต่อไม่มีแล้ว
เออก็เผื่อผู้หลักผู้ใหญ่ได้ชมเนาะก็อาจจะเป็นเรื่องดีนะ
ใช่ ใช่ อาจจะเอาคนที่มีคุณภาพออกมาได้อะไรประมาณนี้
ให้โอกาสคนเพิ่มเนาะอืมใช่ไหม อ่าไม่ว่าจะเป็นกีฬาเป็นศิลปะดนตรีบันเทิงอะไรว่ากันไป
อะไรใช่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 
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้ดูฟุตบอลแล้วทำไมพี่เอิญถึงเลือกเชียร์แมนยูไนเต็ด
ผมเนี่ยเติบโตมาในยุคที่ถ้าเป็นฟุตบอลถ้าเป็นสมมติเป็นทีมชาติไทยนะ
อืม
ผมเติบโตมาในยุคดรีมทีม
โอ้ บิ๊กหอย
และศาสตร์บิ๊กหอยชัดชัยผลแพทย์เป็นกุนซือแล้วมาต่อด้วยยุคปีเตอร์วิท
อ่า อ่าปีเตอร์เวส
ยุคนั้นนะทีมชาติไทย ranking 43 ของโลก
อ่าใช่ใช่แล้วมันจะมีช่วงที่ ranking ไทยเราจะไม่พ้นระดับ70
อืมใช่ใช่ผมว่าเติบโตมาแล้วถ้าเป็นทีมชาติไทยในยุคนี้ยุคที่ธวัชชัยดำรงอตระกูลฟรีคิกดับเกาหลีใต้นั่นแหละเป็นภาพติดตาตรึงใจผม
ยุคนั้น อ่า อืมตอนนั้นอยู่ข้างในข้างนอก
ข้างนอกอยู่ตอนนั้นยังไม่เริ่มติดคุก16 17ตอนนั้นยังช่วงเวลาที่อยู่ข้างนอกผม
<laughs> อยากได้ซึมซับบรรยากาศเต็มที่
ยังได้ยาใช่ส่วนถ้าเป็นบอลยุโรปบอลอังกฤษผมอยู่ในยุคที่
<laughs> จ้ะ
Class of 92ยุคเด็กนร้ก
โอ Class of 92ยุคของเฟอร์กี้
ยุคนั้น
featuring บัสบี้เบฟเฟอร์กี้เบฟที่แบบป๋า
อะไรนั่นโอ้ยสุดมาก
อเล็กเซอร์อเล็กฟูสัน
เอริกคันโตน่ากำลังอหังการเลยตอนนั้นโอ้โหเป็นผมเติบโตในยุคนั้นเนี่ย
อ่า จ้ะ
ยุคนั้นคำว่าแมนยูมันเป็นอะไรที่ทรงพลัง
ใช่
เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นี่คือแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบง่ายดาย
แล้วยุคเนี้ย
ยุคนี้เหมือนจะมีปมด้อยตั้งแต่การจากไปของเฟอร์กี้
แบะ แบะ 10 ปี
ของป๋า
12 ปีแล้วเนี่ย
ใช่การมาของเดวิดมอยเนี่ย
เออ
ชีวิตผมนี่แบบ ผมเริ่มเดินล้อโดนล้อตั้งแต่เดวิดมอยมายาวนานตั้งแต่มอย
อืม อืม
ฟานเกา
อ่า
มูรินโญ่
อ่า
โซชาใครก็ตามแต่หลังจากป๋าไปแล้วเนี่ย
อ่า อืม
ชีวิตผมทุกวันนี้เหมือนมีปมด้อย บางครั้งเริ่มสงสารตัวเองแล้วแต่ผมอะ ก็ผูกพันกับมันมาตั้งแต่เด็กไงแมนยู
อ่ะมันก็คือทีมฟุตบอลเนี่ยมันตัดไม่ได้นะพี่เอิญเนาะ
ตัดไม่ได้นะคนถ้าคน
คือพอมันเริ่มเชียร์ไปแล้วอ่ะ
ใช่ถ้าคนเชียร์บอลจะเข้าใจ
อืมเปลี่ยนไม่ได้
ใช่ใช่ ผมเชียร์มาตั้งแต่เด็กผูกพันรักกันมาตั้งแต่เด็กไงผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กจนโตตอนที่มันยิ่งใหญ่
อืม อ่ะ
ตอนที่มันตกต่ำจะทิ้งก็ไม่ได้ไงผูกพันอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้เพราะเราก็เคยตกต่ำคนข้างนอกก็ไม่ทิ้งเรา
ใช่ก็ไม่ทิ้ง
<laughs> เพราะ
โอ้โห
อยู่ในตกต่ำกูก็จะไม่ทิ้งมึงเหมือนกัน
ใช่ แล้ววันไหน แมนยูแพ้เนี่ย
อืม
ชาวหงส์เขาจะมา
อืม
ปูยี่ปูยำผมในโซเชียลเนี่ย
อ่ะ
โดนอย่างหนัก
และช่วงหลังแพ้บ่อยด้วย
แพ้
โชคดีนะเนี่ยก่อนมารายการวันนี้เมื่อคืนเพิ่งชนะช่วงนาทีบาปมา2-1
หืดจับ
เออคือจับ
ชนะก็หืดจับ
แทบช็อกเลยอ่ะ
ผมไม่ปวดใจกับโอนาน่าเนี่ยปวดใจ
เป็นไงพูดถึงโอนาน่าหน่อยเพราะตอนนี้หลายคนยังให้กำลังใจโอนาน่าแล้วก็ยังแบบมองข้ามความผิดพลาดของเขา
ใช่มันจะต้องเป็นสองส่วนอยู่แล้วแต่ความจริงผมมองว่าโกคนนี้โง่เฮงมันไม่ดีแต่แรกแล้ว ผมดูมาตั้งแต่ชไมเคิลดูโง่เฮง
อ่าใช่มัน
มัน นาซาเนี่ยฟันเดอร์ซาดูในความโง่เฮงมันต้องอย่างนั้นใช่ไหมไอเดอร์เคอาก็ยัง
ฟานเดอร์ซา เด็กอาก็ยังดูชะโอชะองหน่อยแต่ว่าก็ยังมีมาดหน่อย
แล้วดูสารรูปมันสิถ้าเรามองมันจากภายนอกเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วมัน
อย่างนี้ถ้าเป็นภาษาข้างในเขาจะเรียกไงเฮ้ยเดินไปเจอโอนาน่าจะพูดกับมันว่าไง
ถ้าเป็นตอนนี้สภาพมึงแม่งโคตรสบโฮเลย
เออ
มึงแม่งโคตรตุ๋ยดุยเลย
สปาโฮ โอนาน่าสปาโฮ
แม่งสบโฮมากมัน แต่บทมันเหนียวมันก็เหนียวไง
มันก็มีช่วงที่
ยอมรับในช่วงก็มึงเหนียวก็มึงเป็นโกมก็ต้องเหนียวอยู่แล้วไง
ถูก
แต่บทที่มึงหลุดมันก็หลุดแบบ
แบบเฟ้อฟ้าเฟ้อฟ้า
มันหลุดแบบไม่น่าให้อภัยมันหลุดนี่มันทีมใหญ่นะเว้ยนี่มันแมนยูนะเว้ยมันหลุดแบบเฟ้อฟ้าอย่างเงี้ยแม่งคิดถึงสมัยนู้นเลยสมัยโอ้โหแบบ
อ่า อืม ที่
เฮ้ย
<laughs> อยู่ว่า
คิดถึงสมัยลิเวอร์พูลมีเดวิดเจมส์นึกออกไหม
อ่าใช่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 
ประมาณนี้จอมเฟ้อฟ้าเลยนึกถึงสมัยนั้น
แต่ว่าเอาจริงนะพี่เอิญเดวิดเจมส์ก็ไม่เฟ้อเท่าไอ้นี่นะ
ไอ้นี่แม่งเลอะเทอะไปแล้ว
เออไอ้นี่มันหลุดไปแล้วนะ
ก็อย่างที่ผมบอกมันตุ๋ยดุยไปแล้วเนี่ยมันกูไม่กลับแล้ว
อ่ะเราจะ
บายินดีเห็นไหมบายินดีเนี่ยของดีๆมึงเอาไปนั่งสำรองมึงลองสลับกันบ้างกล้าตัดสินใจอะไรประมาณนี้ผมมองประมาณเนี้ย
เออเห็นไหม ใช่ อ่าใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นเวลาใครเจอใครที่แบบหลุดไปแล้วก็ให้เรียกว่าไอ้ตุ๋ยดุย
ใช่ตุ๋ยดุย
<laughs> หลุดไปแล้ว
โดนล้อทุกวันเนี่ยตั้งแต่มอยมา10 กว่าปีมาในชีวิตไม่เคยเงยหน้าขึ้นเลยอ่ะ
เออเออ เอาไม่เป็นไรพี่เอิญเราต้องอดทนกันอีกสักพักใหญ่ๆอะดูทรงแล้ว
ใช่หายใจลึกๆสู้กันต่อไปครับผม
ต้อง อดทนกันไหมอดทนกันไหมอดทนกันไหมทีนี้มาถึงช่วงที่อ่ะออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกแล้วตอนนี้ความสุขในชีวิตพี่เอิญตอนนี้คืออะไรบ้างพี่กับชีวิตที่มันเหมือนคนทั่วไปเขาละเหมือนที่เราเคย
ความ
หายไปเป็น20 ปี
คิดผม ก่อนออกจากเรือนจำรอบเนี้ยผมนั่งคุยกับเพื่อนๆในข้างในเพื่อนๆด้วยกันอย่างว่าคนโตๆแล้วมดเอ็ก
ข้างใน อืม
พวกขายใหญ่ๆพวกนี้ในเรือนจำในยุคนั้น
อ๋อเขาพี่เขายังอยู่ตอนนี้
ยังอยู่ข้างนอกตอนพ่อแมนยูเหมือนกัน มดเอ็กเบนซ์มือกระดูกเพื่อนๆเนี่ยนั่งจับกลุ่มคุยกันเรื่องอะไรรู้ไหมถ้าเป็นเมื่อก่อนเฮ้ยออกไปแล้วทำอะไรต่อ
อ๋อ จ้ะ อ่า
จะปล้นจะบู๊
อืม
จะปล้นจะบู๊จะขายใหญ่
จะขายว่าไป
แต่การว่ายุคหลังเนี่ยพวกผมจับกลุ่มคุยเนี่ยเลิกไว้เพื่อน
โอ้
เลิกดีกว่าเพื่อน เราไม่เอาแล้วเพื่อนเรา
ด้วยวัยวุฒิเนาะ
ใช่ด้วยวัยวุฒิด้วยคุณวุฒิอะไรทั้งหลายอย่างเนี่ยตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้วเพื่อน
อืม
เลิกดีกว่าเพื่อนนั่งจับกลุ่มคุยทั้งวัน3 ปี4 ปีผ่านปีหลายๆปีผ่านไปมันเริ่มซึมซับ
อ่ามัน
มันปลูกฝังกันไป
เหมือนปลูกฝังแนวคิดแล้ว
ใช่ว่า
ไม่งั้นมันไม่ใช่แบบอยู่เอ้ยออกไปเดี๋ยวบู๊กันต่อเพื่อนแม่งก็พากันไปเละอีก
ใช่ถ้าเป็นเมื่อก่อนอย่างนั้นกลายเป็นว่าพอคุยเรื่องนี้กันไปหลายๆปีในห้องขังเนี่ยจนคนใหม่ๆเข้ามาใครพูดเรื่องยาเรื่องเลวอยู่จะโดนแอนตี้ทันทีแม่งไปคุยไกล
ไม่เอาเลย อ่า
คุยเรื่องยาอย่าไปคุยไกลใช่ป่ะตอนนี้เขาเป็นแนวนี้กันอยู่แล้วพอพวกนี้เขาออกมาก่อนผม เขาเลิกกันหมด
อ่า
เขาอยู่กันได้เงี้ยเราก็ต้องไปในทิศทางนี้เหมือนกัน
เราก็ต้องทำให้ได้เหมือนกัน
ใช่เราก็ทำไงนะเพื่อนในเมื่อเพื่อนเราเนี่ย มันเข้าคุกมันก็ไม่ลำบากด้วยแต่มันก็เลือกที่จะไม่เข้า
อ่า อืม
มันอยู่ในที่ที่ลำบากมันก็ไม่ลำบากมันก็เลือกที่จะไม่ไปแล้วเราก็ต้องเป็นไปตามนี้เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย
นี่คือความสุขของพี่เอิญในยุคปัจจุบันก็คือต้องอยู่ให้ได้แบบเนี้ย
อยู่ได้ความคิดผมแค่ผมไม่ติดคุกก็มีความสุขแล้ว แค่ผมได้เดินอยู่ข้างนอกโดยไม่ต้องระแวงอ่ะเรื่องมาที่จะไปไหนก็ได้ตีหนึ่งตีสองจะเดินออกมาก็ได้เนี่ยมันไม่ระแวงก็มีความสุข
<laughs> อ่าอ่า อ่า
เมื่อก่อนผมอยู่แบบ อยู่เหมือนถ้าเป็นสัตว์เลื้อยคลานเหมือนแย้ต้องรีบหลบรีบหลบ ไม่ค่อยมีใครได้เห็นผมผมก็ไม่ค่อยได้เห็นใครหลบหลบทำไมต้องรีบหลบหลบซ่อน
อ่าอ่าทางนั้นนี่ก็อยู่ข้างนอกแท้ๆนะ
ใช่เหมือนไม่ได้อยู่เลย
ก็ใช้ชีวิตอิสระเนี่ยนะแต่เหมือนไม่อิสระ
เหมือนไม่อิสระเลยเหมือนโดนอยู่ข้างนอกแท้ๆก็เหมือนต้องขังตัวเองเอาไว้แต่ในห้องไปไหนไม่ได้ต้องคอยโทรเช็คโทรถามตรงนู้นโป่งไหมตรงนี้โป่งไหมระแวงระวังไปหมดเลยอ่ะเป็นอย่างนั้นไปเลยอ่ะ
อืมอืม อืมเฮ้ยมีไหมอ่า อืม เท่ากับว่าถ้าได้ฟังพี่เอิญมาถึงตัวเนี้ย อินพุตหรือว่าสิ่งที่เรารับเข้าไปอ่ะสำคัญมากนะ
อืม อืม
เพราะอยู่ข้างในอ่ะบางทีมันไปเจอสังคมแบบนั้นมันก็พากันเละอีกแต่พอช่วงท้ายๆก่อนจะออกมาอยู่ยาวๆเนี่ยเฮ้ยไม่เอาไว้เพื่อนกลับเนื้อกลับตัวไว้เพื่อนเราต้องกลับสู่สังคมให้ได้เออแล้วถ้าวันนี้มีอะไรจะบอกน้องๆที่เดินตามรอยเลย
ใช่ ใช่ อืม ไม่เอา ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเราเห็นแล้วถูกไหม
<laughs> อืม
เราผ่านมาแล้วเราเห็นภาพแล้วไอเนี่ยเดี๋ยวมึงเป็นกูในอีกอนาคตมึงเป็นกูแน่ๆมีอะไรจะบอกเขาไหม
อนาคตแน่เป็น <laughs> ประสบการณ์เนี่ยบางทีเราไม่ต้องเอาตัวเราเองลงไปเล่นก็ได้ ดูจากคนรอบข้างดูจากคนอื่นก็ได้ว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วมันต้องเจอกับอะไรทำอย่างนี้แล้วมันต้องเจอกับอะไรอะไร
อ่า ดูเราก็ได้
ดูเราก็ได้ดูจากคนอื่นก็ได้ว่าทำอย่างนี้แล้วมันอันไหนมันเท่อันไหนมันไม่เท่บางคนมีความคิดแปลกๆนะเด็กวัยรุ่นคิดว่าการเข้าไปติดคุกแล้วมันเท่
อืม
ผมไม่รู้ว่าคิดอย่างนี้ได้ไงเขาเอาแนวคิดอย่างนี้มาได้ไง
เพราะว่าส่วนหนึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าช่วงหลังมันมีรายการที่พี่ๆที่เคยพ้นโทษออกมาเนี่ยมาทำช่องทำอะไร
อ๋อ
บางคนอาจจะมองในแง่ผิด
ออกไปมองไปแง่ผิดไป
พี่เขาตั้งใจจะให้มันประสบการณ์ที่มึงอยากเข้าไปดูเนี่ยกูไปมาแล้วกูเล่าให้ฟังแต่ดันไอ้พวกนั้นดันไปชอบซะงั้น
เป็นประสบการณ์ อืม ใช่ อืม ไปมองไปเป็นความเท่ผมก็ไม่เข้าใจไปเป็นฮีโร่ไปอย่างนั้นมัน
ไปเป็นฮีโร่ซะอย่างนั้น อืม
จริงๆแล้วถ้าคนที่คิดอย่างนั้นผมบอกเลยมันเป็นความคิดที่น่าอนาถน่าอนาถใจถ้าคิดได้แค่นั้นนะ
อืม
ทำก็คงเกินจะเยียวยา
อืม
อะไรประมาณอย่างบางทีมีหนังมีภาพยนตร์อย่างหนังเกี่ยวกับเรือนจำ
โฟคิงวัยหนุ่มอะไรต่างๆนานา
อะไรเงี้ยเพราะว่าเนี่ยดูแล้วอยากจะทำตาม
ฮึดฮึด
ดูแล้วอยากจะเข้าคุกตาม ถ้ามันคิดได้อย่างนั้นนะปล่อยมันเลย
เออ
เกินจะเยียวยาแล้ว
ห้ามไม่ได้แล้ว
มันอยู่ที่แบบมันคิดตัดสินใจเองได้
พูดไปก็เท่านั้น
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นคนที่ เห็นพี่เอิญหรือหลายๆท่านหรือมีหนังมีสื่ออะไรก็ตามคุณต้องคิดให้ได้
คิดให้ได้แยกแยะได้อันไหนมันควรอันไหนมันไม่ควรง่ายๆแค่นี้เองเลือกเดินชีวิตได้
เพราะเนี่ย ประสบการณ์เขาเคี่ยวกรำมา20กว่าปีซึ่งเขาเองก็คงไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นหรอก
ใช่ไม่อยากเป็นอย่างนั้น
ไม่อยากเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเพราะนั้นมีประสบการณ์อย่างนี้แล้วก็ดูไว้แล้วก็เป็นตัวอย่างว่าอย่าไปทำแบบนี้มันไม่ดี
ใช่ อย่าไปทำดีกว่าอันไหนไม่ดีอันไหนดีเราต้องแยกแยะให้ได้
คนเท่เขาอยู่ข้างนอก
ข้างในไม่เท่แล้วตอนนี้ผมจะบอกให้นะผ้าสามผืน
เออ
ชุดบอลไม่มีแล้วนะจิกโกซามูไอผ้าพันคออะไรไม่มียูนิฟอร์มอะไรเท่ๆแล้วนะทุกวันนี้ใส่สวมชุดยูนิฟอร์มนักโทษไปเลยถ้าคนคุกรู้กันอยู่เขาจะเรียกว่าชุดนี้ว่าชุดจั่งเจ้า
ใช่ เออ
ชุดนักโทษที่แบบแขนใหญ่ๆไม่เป็นทรงอ่ะ
สีน้ำตาล
ตัดมีแค่คอแขนแค่นั้นไม่มีรัดรูปไม่มีสลิม
ไม่มี slim fit
ไม่มีคือชุดเหมือนคนบ้าไปเลยเขาให้อยู่กันอย่างนั้นน่ะตอนนั้น มันไม่มีโง่เฮงไม่มีออร่าอะไรแล้วตอนนี้คนคุกเข้าไปลำบากมาก
อ่ะก็ตามนี้นี่เป็นประสบการณ์ที่เจ๊ดำก็นำมาฝากแฟนๆเจ๊ดำทอล์คทุกคนโอ้โหนี้คุยกับพี่เอิญสนุกมากจริงมีหลายเรื่องไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคราวหน้ามาคุยกันอีกเรื่องแมนยูเรื่องยูไนเต็ดของพี่เอิญ
ครับผม ครับผม ขอให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้
แล้วเดี๋ยวคุยกันเรื่องบอลล้วนๆเลย
อ๋อครับผมครับ
แบบดูจบเกมปั๊บอีกวันอัดเลยอย่างงี้
ครับครับ
ให้พี่เอิญมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนกูเห็นอะไรบ้างกูดูอะไรบ้างอย่างงี้นะวันนี้สนุกมากพี่เอิญมีของที่ระลึกไหมพี่เอิญ เป็นเสื้อของเจ๊ดำนี่
ว้าวว้าว นี่ ครับผม
และด้านหลังก็มีเบอร์
26 โอ้ย
26 อันนี้เป็นอายุของเจ๊เอง
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใช่ไหม เจ๊ดำอายุ26ผมอายุ22แล้วเป็นพี่ผม4 ปี
อันนี้มองพี่เอิญจ้ะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากๆสนุกมากๆแล้วช่วงนี้ติดตามพี่เอิญช่องทางไหนบ้างเผื่อแฟนๆไปกดติดตามเพิ่มเติมกันเลย
ครับผมครับผม ก็เป็นเนี่ยแหละครับช่องหลังพระนคร Official ครับก็ยังจัดรายการอยู่เรื่อยๆครับ
ฟังเพลินๆกับพี่เอิญวัดใหญ่
จะ ครับผมครับผม
แล้วช่องทางส่วนตัวล่ะพี่
ช่องทางตัวก็เป็น เฟซบุ๊กก็นพนันท์ทองเครือครับผมนพนันท์ทองเครือวงเล็บเอิญวัดใหญ่ถ้าเป็นเฟซเอิญวัดใหญ่นี่อย่าไปติดตามปลอมทั้งนั้นครับเอาไว้
เอาเหรอ
ครับเฟซเอิญวัดใหญ่จะปลอมหมดจะไปพวกนี้เขาไว้โปรโมทเว็บพนัน
อ๋อคือถ้าเกิดเป็นเอิญวัดใหญ่เนี่ยปลอมนะแต่ถ้านพนันท์ทองเครือ
คือปลอมหมดปลอมหมด อันนี้จริง
อันนี้ของจริงและไม่มีโปรโมทสีธงสีเทาสีดำไม่มีแล้วนะเลิกหมดแล้วนะ
จริงครับ ครับไม่มีแต่ถ้าเป็น TikTok อะเอิญวัดใหญ่ถ้าเป็น TikTok อะเป็นตอตอจะเป็นเอิญวัดใหญ่แค่นี้ครับ
โอเค ตาม
ครับผมครับผม
นี้นะฝากด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยพี่เอิญวัดใหญ่
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณจ้ะพี่สนุกมากๆเลย อ้าวกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆกันแล้วกันนะจ๊ะกับคอนเทนต์นี้นะเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะไปเว้ย
ไปเว้ย